สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า 10 อันดับแอร์โฮสเตสที่สวยที่สุดในโลก วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการจัดอันดับ 10 อันดับสายการบินที่มีพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสวยที่สุดในโลก ความสวยงามน่าประทับใจก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ละชาตินั่นเองนะครับ มีสายการบินของเอเชียก็ติดโผในหลายสายการบินทีเดียว เมื่อถึงเวลาที่ต้องเดินทางโดยสายการบินครับ ก็แน่นอนว่าหลายๆคนมีปัจจัยในการเลือกสายการบินต่างๆแตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ในเรื่องของราคา เวลาการบิน ไปจนถึงความสะดวกสบายขณะเดินทาง ไม่ว่าเหตุผลในการเดินทางจะเป็นอะไรก็ตาม เชื่อว่าสิ่งที่หลายๆคนคาดหวังคือการบริการที่น่าประทับใจจากเหล่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือแอร์โฮสเตส พวกเธอมีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารบนเครื่องบิน ทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย และบรรยากาศในการเดินทางสดใส ขึ้นเพราะรอยยิ้มของพวกเธอนั่นแหละครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยแล้วนะครับว่า แล้วแอร์โฮสเตสของสายการบินไหนกันที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุด โดยทางเว็บไซต์ World Top Most ได้ทำการจัดอันดับ 10 สายการบินที่มีพนักงานต้อนรับสวยที่สุดในโลกเอาไว้ครับ 10 อันดับนี้มาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ และแต่ละสายการบินก็มีความงามที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็จะมีสายการบินใดติดอันดับกันบ้าง ก็ลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 10 Virgin Atlantic Airlines เป็นหนึ่งในสายการบินที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยของลูกเรือ โดยแอร์โฮสเตสแต่ละคนล้วนสวยโดดเด่น ด้วยชุดยูนิฟอร์มสีแดงสดใส และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่สายการบินสัญชาติอังกฤษนี้ติดอันดับสายการบินที่มีแอร์โฮสเตสสวยที่สุด โดยในปี 2011 พวกเธอเคยได้อันดับหนึ่งของโลกในเรื่องนี้มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ อันดับที่ 9 การบินไทย ไทยแอร์เวย์ สายการบินแห่งชาติไทยเรานั้น เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะการบินที่บริการเยี่ยม ลูกเรือก็สวยไม่แพ้ใคร โดยชุดยูนิฟอร์มของลูกเรือการบินไทยจะแตกต่างจากสายการบินอื่นๆ โดยจะมีทั้งยูนิฟอร์มแบบตะวันตกดูทะมัดทะแมงคล่องแคล่ว และชุดไทยห่มสบายเฉียงที่ทุกคนคุ้นตา ซึ่งเมื่อบวกกับรอยยิ้มและความอ่อนหวานของลูกเรือ ทุกอย่างก็สมกับคำขวัญที่ว่า นุ่มละมุนดุจแพรไหม Smooth as silk อย่างแท้จริง อันดับที่ 8 ลุฟฮันซาสายการบินแห่งชาติเยอรมนีคือหนึ่งในสายการบินที่ดีที่สุดในยุโรปและในโลกก็แน่นอนละครับว่าลูกเรือก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันโดยเฉพาะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินลุฟฮันซาจะสวมชุดยูนิฟอร์มสีน้ำเงินเข้มดูเป็นมืออาชีพแต่ก็มีผ้าพันคอสีเหลืองสดใสประดับทำให้ไม่ได้เคร่งขรึมจนเกินไปแต่ที่สดใสที่สุดก็คงหนีไม่พ้นรอยยิ้มของสาวๆลูกเรือนี่แหละครับ อันดับที่ 7 Air Asia สายการบินโลคอสต์ชื่อดังของเอเชียลูกเรือของสายการบินนี้แตกต่างไปจากสายการบินอื่นตรงที่บุคลิกของพวกเธอมีความสบายสบายดูอิสระคล่องแคล่วให้ความรู้สึกกระฉับกระเฉงและดูเป็นกันเองแก่ผู้โดยสารและที่สำคัญก็คือแอร์โฮสเตสสายการบินนี้สวยทุกคนนะครับ อันดับที่ 6 Emirates Airlines เมื่อเอ่ยชื่อถึงสายการบินที่มีแอร์โฮสเตสสวยที่สุดคงจะขาด Emirates Airlines ไปไม่ได้นะครับเชื่อกันว่าสาวๆหลายคนที่อยากเป็นแอร์โฮสเตสล้วนอยากจะได้สวมหมวกสีแดงของ Emirates ด้วยกันทั้งนั้นยูนิฟอร์มของลูกเรือสายการบินนี้ก็สวยมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันดับที่ 5 คาเทแปซิฟิกเป็นอีกหนึ่งสายการบินที่มีชุดยูนิฟอร์มลูกเรือเป็นสีแดงและลูกเรือของสายการบินจากฮ่องกงนี้ก็เรียกได้ว่าสวยระดับต้นๆของเอเชียเลยทีเดียวละครับ อันดับที่ 4 Kingfisher Airlines สายการบินต้นทุนต่ำจากประเทศอินเดียและเป็นหนึ่งในสายการบินที่มีคนรักมากที่สุดของประเทศชุดยูนิฟอร์มของลูกเรือนั้นก็สวยเก๋โดยท่อนบน ด้านในเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวและเป็นชุดกระโปรงสั้นสวมทับซึ่งด้านบนเป็นเสื้อคอปกมีกระเป๋าดูเท่ไปอีกแบบนะครับ อันดับที่ 3 Aeroflot สาวๆรัสเซียนั้นขึ้นชื่อเรื่องความงามลูกเรือของสายการบินแห่งชาติรัสเซียนี้ก็เช่นเดียวกันครับชุดยูนิฟอร์มของ Aeroflot นั้นเก๋ไก๋และมีสไตล์ถึงแม้ว่าจะเลือกใช้สีแดงเหมือนกับสายการบินอื่นๆแต่พวกเธอก็มีลูกเล่นเป็นผ้าพันคอและหมวกเสริมความเก๋อีกด้วยนั่นเองล่ะครับ อันดับที่ 2 Singapore Airlines สายการบินแห่งชาติสิงคโปร์ไม่ได้มีดีแค่คุณภาพและความสวยของลูกเรือเท่านั้นพวกเธอยังมีดีที่ชุดยูนิฟอร์มอีกด้วยโดยชุดประจำชาติที่ลูกเรือสวมใส่นั้นเป็นชุดที่เห็นปุ๊บก็สามารถดูได้ทันทีว่าพวกเธอคือสาวๆสิงคโปร์แอร์ไลน์และมันเป็นชุดที่สร้างความประทับใจให้กับผู้โดยสารทุกๆคน อันดับที่ 1 Air France ขึ้นชื่อว่าเป็นสายการบินจากประเทศแห่งแฟชั่น ลูกเรือก็ต้องเลิศตามไปด้วยนั่นเองละครับ แอร์โฮสเตสสาวของ Air France นั้นหน้าตาดีกันทุกคน ซึ่งนอกจากพวกเธอจะสวยแล้ว ชุดยูนิฟอร์มที่ใส่ก็เลิศเลอสมกับเป็นโอกูตูอีกด้วย และด้วยความปังในทุกประการนี้ จึงก้าวขึ้นมาได้เป็นที่ 1 แบบสวยงามสมใจนั่นเองนะครับสำหรับอันดับที่ 1 แอร์โฮสเตสที่สวยที่สุดในโลกก็คือ Air France นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีโอกาสได้ขึ้นสายการบินอะไรกันบ้าง แล้วแอร์โฮสเตสในสายการบินที่ขึ้นเนี่ยสวยๆ ดังที่เขากล่าวหรือเปล่านะครับ หลายๆ คนก็อาจจะมีโอกาสได้ขึ้นสายการบินในหลายสายการบินเลยทีเดียว แล้วเห็นว่าแอร์โฮสเตสของที่ไหนสวยกันครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ